วัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วกับ RIFAIE Exclusive ก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่จะมาแนะนำก็คือ Velvet Oud by Lattafa ตอนนี้มี ที่เอามานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นขนาด 30 ml นะครับ ขนาด 100 ml ก็เหมือนกันนะครับ ดูที่ขวดก่อนนะครับครับ เป็นกระบอกใส่มาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะไม่ เป็น น่าจะเป็นกระดาษนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กเป็นอะไรนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะกระทัดรัดนะครับ ขวดนี้ ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นขนาด 30 ml นะครับ ก็จะมีขนาด 100 ml นะครับ ของ Velvet and Oud นะครับ มีขนาด 100 ml ด้วย ก็กระทัดรัดนะ ขนาด 30 ml นะครับ ถือ ก็ซื้อเป็นของขวัญนะครับ ที่สำคัญนะครับของ Lattafa นะครับ สติกเกอร์จะมี 2 แบบ อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็น 3D นี่คือแบบสติกเกอร์ 3D นะครับ สติกเกอร์ 3D ก็ ถ้าขนาด 100 ml นะครับ นี่เป็นขนาด 100 ml ขวดมันจะใหญ่ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะซีลนะครับ 100 ml นะครับ มันจะทำดีกว่านะครับ ก็รู้สึกว่า 100 ml เนี่ยจะเป็น ตรงนี้จะเป็นทำจาก หนังนะ จะเป็นจากหนัง นะครับ แล้วก็มันจะ ดีกว่านะครับ แต่ไม่ได้แกะซีลนะครับ แต่ว่าขวดก็เหมือนกันนะครับ ขวดจะเหมือนกันเลยนะครับ ขวดจะเหมือนกัน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ขนาดเล็กนะครับ 30 ml นะครับ ข้างในขวดจะเป็นแบบนี้ 30 ml สวยนะครับ เนี่ย ขนาดจับพอมือนะ ขนาด 30 ml จับพอมือมาก แล้วก็ การเรียงขวด การ ดีไซน์ขวด ถือว่า เป็นแนวออกจะหรูนะครับ หรู นะครับ ขวดของนะครับ ดูข้างในนะครับ นี่นะครับ ในฝาของมันจะมีคำสลัก เขียนว่า Lattafa ด้วย และข้างใต้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ Lattafa แบบนี้นะครับ ก็ กับราคานะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ จับต้องได้ มาดูที่กลิ่นของมันนะครับ ว่าจะกลิ่นประมาณไหนนะครับ เปิดมานิดเดียวนะครับ กลิ่นของเครื่องเทศ วูดดี้ กลิ่นกฤษณาขึ้นมาเลยนะครับ กลิ่นประมาณแบบ สมุนไพร ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดสัก 2 สเปรย์นะครับ ฉีดสัก 2 สเปรย์ เอานะครับ กลิ่นแรกนะครับที่ออกมา สดชื่น amber นะครับ earth นะดินถัดไปนะครับ มันจะมีความละมุนเข้ามา ที่ซ่อนความสุขุม มีกลิ่นของมัสค์เด่นชัดของกลิ่นของกฤษณา อารมณ์เหมือนกับว่าแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรประมาณนั้นเลย ดูแบบ ไม่แก่นะ ดูแบบประมาณแบบ วัยกลางคนประมาณสัก 40 นะ 30-40 นะครับ ใช้ได้เลยกลิ่นนี้ เป็นกลิ่นแบบกลิ่นธูป บัลซามิกนะครับผมเป็นกลิ่นแบบ องุ่น มีความ เปรี้ยวๆจากองุ่นประมาณนั้นเลย กลิ่นนี้เป็นจุดเด่นของ Velvet Oud นะครับ Velvet กฤษณายังไม่พอนะ แล้วก็จะมีกลิ่นของบัลซามิก แล้วก็ที่เด่นชัดก็คือกลิ่น มีกลิ่น smoke กลิ่นควันอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบ woody แนวอะไรแบบนี้ก็ไม่ชอบเลยนะ แต่ถ้าคนชอบนี่ผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับถ้าไปดูในโลกของอาหรับนะครับ กลิ่นนี้จะใช้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ แต่คนไทยเนี่ยผมว่าผมให้น้ำหนักไปทางผู้ชายนะ ผู้ชาย นะครับ ผู้ชายมากกว่า แล้วก็ ถ้าใส่อะครับใส่เนี่ยก็ใช้ได้ทั่วไปนะ อันนี้ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าจะใส่ไปไหน แต่ผมว่านะ ถ้าใส่ไปก็ ไป ทำงานอะไรก็ได้ปกตินะ ไม่ได้ซีเรียสนะ ใช้กลิ่นนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ที่เด่นชัดนะครับ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบ amber นะครับอำพันที่ Oudh amber แล้วก็ มัสกี้นะครับ กลิ่นนี้นะครับ กลิ่นของ leather นะครับ ก็คือกลิ่น หนัง อีกแนวนึงก็คือกลิ่นนี้จะมาแบบว่าแต่งกะ ถ้าเป็น ผู้ชายที่แต่งตัวก็แบบว่า เสื้อหนังนะ เสื้อหนังแบบ ดูแบบใส่เกงยีน ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้นะครับ แนวแบบ adventure นะครับ ลุยป่า แนวแบบขี่ม้า แนวแบบยิงธนูขี่ม้า แนวแบบผจญภัย แนวแบบว่าท่องเที่ยวนะ ก็แบบนั่ง ฮาร์เลย์ขับ รอบประเทศไทย ขับไป ตามภูเขาขับไปอะไรแบบนี้แบบ ใช่เลยตัวนี้นะครับ ใช่เลย ที่เด่นนะครับก็คือเป็นหนังเลยนะครับ leather นะครับ amber ที่ควันนะครับ นี่จะเป็นแนว dark dark หน่อยนะครับ มันจะมีกลิ่น citrus นะมีความเป็นแป้งแบบ ปลายๆนะครับ แล้วก็เผ็ด เผ็ดเบาๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้แนวนี้นะ ผมว่า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ 30 ml นี่ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าอยากจะได้ 100 ml ก็มีนะแบบนี้ ก็ของ Lattafa เขาทำมา 2 แบบนะครับ ก็เผื่อลูกค้าที่อยากจะลองก่อนนะครับ ก็ จะลอง 30 ml ก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบแนวแบบ woody นะครับ แนวแบบ woody แนว leather ประมาณนั้น นะครับ เรามาพูดถึงความทนของกลิ่นกันบ้างนะครับของ Velvet Oud ตัวนี้นะครับ จากที่ใช้ไปนะครับ ผมก็ใช้มาสักระยะนึงเหมือนกันนะครับ ก็ใช้มา ตอนแรกมันจะเป็นกลิ่นหนักนะที่เราฉีดไปช่วงแรกนะครับ ความทนของมันนะ ช่วงแรกมันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่น woody กลิ่นหนังเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับ พอสักระยะหนึ่งนะครับ ที่ติดกับเราจริงๆนะครับ ก็เป็นประมาณสักกลิ่นประมาณ มัสกลิ่น citrus นะครับ ประมาณนั้น ก็จะอยู่นานนะครับกับเรานะครับกลิ่นเนี่ย แล้วก็มีความหวานนิดๆนะครับ ก็ถือว่า ผมที่ใช้ไปนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่หนักเหมือนช่วงแรกนะ เดี๋ยวคนอื่นอาจจะไปใช้ เดี๋ยวอาจจะทำไมมันไม่ต่อเนื่องนะ มันจะมีโน้ตที่เป็นมัสกี้แล้วก็ citrus นะครับ ที่อยู่ ในช่วง ท้ายๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นของ amber นะครับ จะไม่ทิ้ง ก็อยู่ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าฉีดบนเสื้อบนอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะนานนะ น่าจะเกินนะ ประมาณสักทั้งวันนะ ถ้าไม่ซักออกก็คงจะติดอยู่แบบนั้นแหละ แต่ถ้ากับผิวกายนะครับ ก็จะมาสัก 7-8 ชั่วโมง ไม่ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ส่วน มาดูว่า ผมสับส่วนตัวผมนะครับ ให้คะแนนนะ ถ้าเต็ม 10 ผมให้ ตัวนี้นะครับ ถ้าแนวแบบ woody แนว leather แบบนี้ผมให้ 9.8 เลยนะครับ ตัวนี้ 9.8 นะ ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ผมชอบอยู่อีกกลิ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้นะครับก็ ดังเหมือนกันนะครับ ถ้าไป search ในอินเทอร์เน็ตในอะไรนะครับ ก็ถือว่า นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ ใครอยากจะได้นะครับ ผมว่าถ้านั่นก็ส่วนขวดเล็กไปก่อน แต่ว่าถ้าใครเคยใช้แล้วก็แนะนำขวดใหญ่ไปเลยนะครับ เพราะว่า กลิ่นคุ้มนะครับ กลิ่นนี้นะครับ คุ้ม แล้วก็เป็นกลิ่นที่ น่าจะต้องมีสักขวดนะมันบ่งบอกถึงความ สำหรับผู้ชายเนี่ยก็ต้องแบบพกพานะเนี่ยผมจับกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ถ้าใส่แบบนี้ก็โอเคพกพากันกระแทกได้อย่างดีเลยนะครับของ Lattafa เนี่ยเขาจะมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับ ว่ากลิ่นไหน ยังไงนะครับเหมาะกับผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับส่วนกลิ่นนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับสำหรับประเทศไทยกลิ่นที่ผู้ชายใช้นะครับกลิ่นนี้ แล้วก็ นะครับยังไงก็ทิ้งท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีกลิ่นไหนมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวผมจะ นำ น้ำหอมอาหรับมาเรื่อยๆนะครับส่วนสำเนียงนะครับ ส่วนสำเนียงภาษานะครับอาจจะเป็นภาษาใต้หน่อยนะครับผมไม่ได้เก่งภาษากลางนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ขอจากลากันแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ